สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องนักเรียนช่างตัดผม คลิปนี้หัวนี้นะครับก็จะพามาดูการตัดรองทรงอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่นะครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมขึ้นทรงด้วยเบอร์ 1.5 ให้ดูกันนะครับก็อยากจะให้น้องๆนักเรียนนะครับดูแล้วก็นำเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเองก็แล้วกันนะครับ ช่างแต่ละคนนะครับก็มีแนวทางหรือว่าเทคนิคที่แตกต่างกันนะครับเราก็ลอง ดูแล้วก็นำไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกัน สำหรับหัวนี้นะครับ ท้ายทอยค่อนข้างที่จะเก็บงานได้ยากนะครับน้องสังเกตดูว่า ท้ายทอยลูกค้าจะเป็นร่องนะครับนะฮะตรงกลางจะเป็นร่องอยู่นะครับเวลาเราจะเก็บให้เนียนนะครับค่อนข้างที่จะเก็บงานได้ยากนะครับก็อยากจะให้ดูให้จบคลิปกันนะครับเผื่อตรงไหนที่เรา คิดว่าเราทำงานไม่ถนัดหรือว่าทำงานไม่คล่องก็ลองดูนะครับแล้วก็นำมาไปประยุกต์ใช้หรือว่านำเอาไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกันได้ นะครับหลังจากที่เราขึ้นทรงจากด้านขวาวนมาด้านซ้ายเสร็จผมก็จะ เช็คงานอีกรอบหนึ่งวนกลับไปนะครับตรงไหนที่ มันยังไม่เนียนหรือว่ามันยังไม่นวลเราก็ได้เก็บได้แต่งให้มันดู เข้าทรงให้มันเป็นทรงนะครับท้ายทอยเราก็ เก็บไหล่ผมตีนผมนะครับขอบผมแล้วก็กันให้เป็นกรอบเป็นขอบเป็นทรงนะครับเป็นการทำงานง่ายๆนะครับสำหรับแนวทางของผมไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย นะครับ หลังจากขึ้นทรงเสร็จนะครับผมก็จะมาเก็บงานด้วยหวีเล็กเหมือนเดิมนะครับเก็บตรงจรนะครับให้มันสั้นให้มัน ติดหนังศีรษะไปเลยนะครับในกรณีที่ลูกค้าต้องการตัดสั้นหรือว่าขาวนะครับเราก็ไล่เก็บให้มันสั้นให้มันนวลให้มันเนียนไป วิธีการตัดหรือว่าเทคนิคก็เหมือนกับทุกคลิปนะครับก็ให้สังเกตดูก็แล้วกันนะครับจะไม่บรรยายมากนะครับให้น้องๆสังเกตดูแล้วก็เรียนรู้กันไป ครับตรงท้ายทอยตรงด้านหลังใบหูลูกค้าด้านขวา นะครับก็อยากจะให้ดูแล้วก็พยายามฝึกบ่อยๆนะครับบริเวณนี้นะครับที่เราทำงานไม่ ถนัดหรือว่าทำงานไม่คล่องกันนะครับด้านหลังใบหูลูกค้าด้านขวาเนี่ย ช่างส่วนใหญ่จะเก็บงานได้ไม่ถนัดนะครับ เนี่ยท้ายทอยที่มันเป็นหลุมเป็นร่องอยู่เนี่ยฮะมันทำให้เราเก็บงานได้ยากนะครับพยายาม ใช้หวีกดนะครับเข้าไปลึกๆแล้วก็ง้างออกมาแล้วก็ถ่ายนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการให้มันสั้นให้มันขาวแล้วมันสูงเราก็สามารถถ่ายด้วยเบอร์0เลยก็ได้อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของลูกค้าด้วยนะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่ต้องการให้ท้ายทอยมันสั้นหรือว่าสูงเกินไปนะครับเราก็ต้องเก็บตรงที่มันเป็นหลุมนะครับเป็นร่องเนี่ยให้มันเนียนที่สุดนะครับ หลังจากที่เราใช้หวีเล็กเก็บงานเสร็จนะครับ ผมก็จะใช้หวีใหญ่มาเก็บขอบผมด้านบนเหมือนเดิมนะครับ ให้มันเชื่อมกันนะครับ ให้มันดูกลมกลืนนะครับ ค่อยๆเก็บค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ หัวหนึ่งผมก็จะใช้เวลาตัดก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ บวกลบนะครับ หลังจากที่เราตัดด้วยโกนหนวดด้วยนะครับ ก็จะใช้เวลา นิดหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ช่างนะครับ บางท่านก็อาจจะใช้เวลาได้เร็วกว่านี้นะครับ ก็อยู่ที่ลักษณะศีรษะลูกค้าด้วยลักษณะทรงด้วยว่า ตัดยากง่ายแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่น้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะที่จะเร่งเวลาให้กับลูกค้านะครับ ผมลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะเด้งเหมือนกันนะครับ เวลาเราตัดถ้าเราเก็บงานไม่ดีนะครับ มันก็จะเป็นคลื่น นะครับ ขอบผมด้านบนเห็นไหมครับ มันจะ เวลาเราหวีแล้วมันจะเด้งเป็นคลื่นนะครับ มันจะไม่ค่อยสลวยเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องเก็บงานให้มันดูเนียนดูนวลที่สุดนะครับ นะตรงที่เป็นร่องก็เหมือนกันนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ถ้าเจอลักษณะศีรษะแบบนี้นะครับ เราไม่ได้เก็บงานง่ายๆนะครับ ท้ายทอยนะครับ เก็บยาก แต่ว่าตรงขมับซ้ายขวาก็เก็บง่ายนะครับ เพราะว่า หนังศีรษะตึงไม่มีรอยย่น มันก็ทำให้เราเก็บงานให้มันเนียนง่ายนะครับ ตรงไหนที่เป็นหลุมมีรอยหยักรอยย่น มันก็เก็บงานยากเป็นธรรมดานะครับ เราต้อง ทำงานได้ทุกกับสภาพศีรษะลูกค้านะครับ เราเจอลักษณะศีรษะลูกค้าที่แตกต่างกันนะครับ เราตัดบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็เกิดความเคยชินนะครับ เกิดความชำนาญขึ้นเอง ขอบผมเราต้องไล่เก็บให้มันเนียนให้มันดูกลมกลืนที่สุดนะครับ อย่าให้มันเป็นคลื่น นะครับ ด้วยลักษณะศีรษะลูกค้าที่ผมค่อนข้างที่จะเด้งเนี่ยฮะ หลังจากที่เราเก็บขอบผมด้านบนเสร็จผมก็จะมาใช้หวียกซอยเหมือนเดิมนะครับ เล็มปลายผมนะครับ เพราะว่าผมลูกค้าไม่ได้ยาวมาก แล้วก็ไม่ต้องการที่จะตัดสั้นอยู่แล้ว เราแค่เล็มปลายผมให้มันดูกระชับ ให้มันดู หวีแล้วเข้าทรงนะครับ หวีแล้วมันกอดกันเข้าทรงดีก็แค่นั้นนะครับ ไม่ต้องไปตัดสั้นมากนะครับ ท้ายทอยก็เหมือนกัน เราแค่หวีขึ้นแล้วก็เป็นการเช็คผมดูนะครับ เช็คแล้วก็เล็มปลายผมไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนที่มันสั้นเราก็ไม่ต้องตัด ด้านหน้านะครับเราหวีลงมาเช็คดูนะครับตรงไหนที่ มันยาวเกินไปเราก็แต่งให้ลูกค้าหน่อยเล็มปลายผมให้มันสั้นเสร็จแล้วเราก็มาไล่ซอยบางนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปซอยย้ำอะไรมากมายนะครับใช้หวียกขึ้นซอยหรือว่าใช้กรรไกรซอยเป็นแถวๆไปนะครับ อย่าไปซอยย้ำๆจนเกินไปนะครับเราซอยแค่ครั้งเดียว2ครั้งเราก็พอหวีเช็คดูนะครับถ้ามัน หวีแล้วเข้าทรงหวีแล้วมันกลืนกันดีนะครับไม่เป็นก้อนไม่เป็นคลื่นก็พอ เสร็จแล้วเราก็ลองเป่าทำความสะอาดแล้วก็เช็คดูนะครับว่ามันเข้าทรงดีหรือยัง อันนี้ผมก็จะใช้เบอร์ 0.5 ในการมาไล่เก็บนะครับตรงขมับตรงจรให้มันสั้นให้มัน นวลขึ้นนะครับด้านข้างก็เหมือนกัน ก็ต้องตะแคงนะครับให้กินแค่ครึ่งใบนะครับเพราะว่ามันจะ กินเต็มใบแล้วมันจะกินสูงขึ้นไปนะครับท้ายทอยก็เหมือนกันนะครับไถแล้วก็สะบัดนะมันก็จะช่วยลบตรงรอยที่มันเป็นร่องนะครับให้ มันบางลงหรือว่าให้มันนวลขึ้นไม่ให้มันดูโดดดูดำเกินไปนะครับเนี่ยฮะ เราก็ต้องเข้าใจในอุปกรณ์ด้วยนะครับว่าเราจะใช้ตัวไหนมาช่วยให้เราทำงานได้ง่ายนะครับเราก็ต้องสังเกตแล้วก็ต้องมีประสบการณ์ในการทำงานและทำให้เราเรียนรู้แล้วก็มีประสบการณ์ที่จะ เลือก อุปกรณ์ในการทำงานได้นะครับช่วยในการทุ่นแรงให้เราทำงานได้เร็วจบงานได้ไวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บ ขอบผมให้มันเชื่อมกันด้วยหวีเล็กเหมือนเดิมนะครับค่อยๆไล่เก็บนะครับให้มันดูกลมกลืนที่สุดให้มันดูเนียนที่สุดนะครับตรง ขอบผมหรือว่าตรงขมับต้องให้มันขาวให้มันนวลไล่สโลปขึ้นไปนะครับมันจะได้ดูสวย ท้ายทอยนะครับเราต้องเก็บให้มันเนียนนะครับ หลังจากที่เรา ใช้เบอร์ 0.5 ช่วยนะครับเราก็มาเก็บนะครับด้วยหวีนะครับให้มันเนียนที่สุดนะครับนะตรงที่ ท้ายทอยหรือว่าตรงที่มันเป็นร่องเป็นหลุมนะครับเราต้องไล่เก็บให้มันนวลดูกระชับดูสวยนะครับ น้องๆนักเรียนช่างตัดผมที่เป็นช่างใหม่หรือว่าเป็นนักเรียนนะครับถ้าเจอหัวลักษณะนี้ก็จะ ค่อนข้างที่จะเก็บงานให้เนียนได้ยากนะครับดังนั้นเราก็ต้องลองดูแล้วก็ นำไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกันนะครับสังเกตดูว่า ผมวางหวียังไงเก็บยังไงนะครับมันถึงจะดูนวลดูเนียนนะครับประมาณไหนเราถึงจะจบงานได้นะครับก็อยากจะให้ดูให้จบคลิปกันนะครับพยายาม สังเกตเอานะครับตรงไหนที่มันเป็นประโยชน์นะครับเราก็นำมาไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกัน ทำเอาวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมาจนกว่ามันเนียนจนกว่ามันดูกระชับดูกลมกลืนนะครับการเก็บงานมันก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆเก็บค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูว่าขอบผมด้านล่างนะครับผมก็จะใช้ปลายหวีนะครับในการกดแล้วก็ค่อยๆไล่เก็บนะครับเพื่อให้มันสั้นหรือว่าให้มันนวลให้มันดูเชื่อมกันนะครับการวางหวีก็เหมือนกันสลับไปสลับมาพลิกไปพลิกมาหาตำแหน่งให้ตัวเองนะครับในการที่จะเก็บงานมันจะได้ ทำงานด้วยความถนัดนะครับแล้วก็ดูคล่องแคล่วดูชำนาญนะครับ ตรงขมับตรงท้ายตรงขมับหรือว่าตรงจอนะครับเราต้องไล่ให้มันเชื่อมกันให้มันดูนวลที่สุดนะครับเราถึงจะจบงานได้นะครับยังไงก็ฝากน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่างเด็กด้วยก็แล้วกันนะครับ ก็ไล่เก็บจนมันสวยจนมันเนียนนะครับ ใช้หวีใหญ่มาเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับเราก็จบงานได้นะครับแค่นี้ก็ว่าสวยงามนะครับก็ถือว่ากระชับดูสวยดูกลมกลืนนะครับเราก็จบงานได้ นะ ตรงท้ายทอยตรงไหนที่มันยังดูไม่นวลไม่เนียนเท่าไหร่นะครับเราก็ค่อยๆไล่เก็บไปนะครับ นะฮะก็ถือว่าสวยงามนะครับตามลักษณะศีรษะลูกค้านะครับก็ แต่ละหัวนะครับความยากง่ายมันก็จะแตกต่างกันนะครับยังไงก็ดูแล้วก็นำไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกันนะครับ ตัดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ